ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับ gamerkaon นะครับ วันนี้จะมาอธิบายระบบ Drawer ของ Serve Happy Survival นะครับ ว่ามันทำงานยังไง และมันใช้ประโยชน์ยังไงกับสูตร craft craft ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ สูตร craft Drawer มันต้องใช้บาเรลเป็นตัวกลางตอนแรกเลยนะครับเรื่องสูตร craft นะ เรื่องระบบข้างในก็คือ เก็บของตามจำนวนที่ tier เขาระบุไว้ครับ Drawer tier หนึ่งจะเก็บได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบหก ชุด หรือไม่ก็ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ item กับ เก้ากล่องเดียว หรือ สี่ กล่องคู่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ tier แรก tier แรกก็จะสูตร craft ไม่ยากครับ ใช้ chest กับ บาเรลต้องบาเรลนะครับ เป็นตัวกลาง ส่วน tier ต่อไปครับ จะเป็น tier สอง tier สองจะใช้หนังสัตว์ในการ craft แล้วก็เอา tier หนึ่งเป็นแกนกลางนะครับ ส่วนอัตราการเก็บ item จะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง ชุด หรือ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือ สิบแปด กล่องเดียว เก้า กล่องคู่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ tier สองสำหรับ tier สอง tier สามก็เหมือนเดิมครับ แค่เอาเหล็กมาล้อมรอบเอา tier สองเป็นแกนกลางนะครับ ส่วนอัตราการเก็บก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ชุด หรือ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก item หรือ สามสิบเจ็ด กล่องเดียว สิบแปด กล่องคู่ครับสำหรับ tier สามเนาะ tier สี่มันจะของมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับในระบบเนี่ยสูตร craft ก็ใช้บล็อกเหล็กนะครับบล็อกเหล็กยังหาง่ายอยู่ โดยจะเอา tier สามเป็นแกนกลางเหมือนเดิมนะครับ เรื่องสูตร craft ส่วนอัตราการเก็บก็คือ สองพันสี่สิบแปด ชุด หรือไม่ก็ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง item ครับ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบห้า กล่องเดี่ยว สามสิบเจ็ด กล่องคู่ครับ tier ห้าก็จะใช้บล็อกทองล้อมรอบ แล้วก็เอา tier สี่เป็นแกนกลางนะครับ ส่วนอัตราการเก็บก็คือ สี่พันเก้าสิบหก ชุด หรือไม่ก็ สองแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กล่องเดียว เจ็ดสิบห้า กล่องคู่นะครับ แล้วก็ tier ห้านะครับ tier ห้าจะเป็นบล็อก diamond ล้อมรอบ แล้วก็ tier ห้าเป็นแกนกลางนะครับ ส่วนอัตราการเก็บก็อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชุด หรือไม่ก็ ห้าแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบแปด item หรือไม่ก็ สามร้อยสาม กล่องเดียว หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กล่องคู่ครับ อันนี้สำหรับ tier หกเนาะ tier เจ็ดก็เอา tier หกเป็นแกนกลางเหมือนเดิมครับ แล้วก็เอาหมวกเต่าล้อมรอบครับสำหรับ tier เจ็ด tier เจ็ดจะเก็บได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ ชุด หรือไม่ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือ หกร้อยหก กล่องเดียว สามร้อยสาม กล่องคู่นะครับ อ่า tier เจ็ด tier เฮ้ย อันนี้จะเป็น tier แปดนะครับ เอา tier เจ็ดเป็นแกนกลาง แล้วก็ Netherite ingot ในการ craft ล้อมรอบนะครับ จะเก็บได้ประมาณ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ชุด หรือไม่ก็สองล้าน สองล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง item หรือไม่ก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม กล่องเดี่ยว หกร้อยหก กล่องคู่นะครับ อันนี้ ส่วน tier เก้าจะใช้ tier แปดเป็นแกนกลาง แล้วก็ล้อมรอบด้วย Netherite block นะครับ อัตราการเก็บก็อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชุด หรือไม่ก็ สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด item นะครับ หรือไม่ก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กล่องเดี่ยว เก้าร้อยสิบ กล่องคู่นะครับ อันนี้ ส่วน tier สิบ จะเป็นเอา tier เก้ามาเป็นแกนกลาง แล้วก็ Nether Star ล้อมรอบนะครับ ส่วนอัตราการเก็บก็คือไม่จำกัดครับ อันนี้ก็คือไม่จำกัดเลย คือเก็บยังไงก็ไม่เต็มครับ อันนี้เป็น tier ที่แบบเราไม่ต้องกลัวของเต็มสบายเลยครับไว้เก็บของแบบจำนวนมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้าไม่ใช้ Resource Pack มันจะเป็นบาเรลธรรมดาเนาะ ส่วนฟังก์ชันการทำงานก็คืออันนี้เป็นการเพิ่มหนึ่ง item ครับ เพิ่มแค่หนึ่ง แล้วก็มีเพิ่มสามสิบสองกับเพิ่มหกสิบสี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้ากด shift อะมันจะดึงของในตัวเราทั้งหมดไปเก็บเลยครับ ส่วนฝั่งถอน item ออกมา ถ้ากด shift ออกมา มันจะถอนทั้งหมดครับ ถ้าไม่กด shift มันจะได้ประมาณหกสิบสี่ต่อการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ อันต่อไปก็คือถอนสามสิบสอง item ครับสามสิบสอง item จะถอนคลิกหนึ่งครั้งจะถอนสามสิบสอง item ครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใช้ฟังก์ชันกด shift มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น มันก็จะถอนเท่าเดิมนะครับ ส่วนถอนอีกอันนึงก็จะถอนหนึ่งเหมือนกันครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนที่เป็นระบบของ Drawer จะมาพูดถึงข้อดีของ Drawer ครับ ข้อดีของ Drawer คือประหยัดพื้นที่และประหยัดในการ craft กล่องอะไรพวกนี้ครับ กล่องมันจะใช้พื้นที่เยอะเนาะในการเก็บอะไรแบบจำนวนมากเนาะ มันจะเหลือแค่บล็อกเดียวครับ อันนี้คือข้อดี แล้วก็จะจะมีระบบการแจ้งเตือนว่า item เต็มเนี่ยครับ มันจะมีเป็นเสียงเออเออเบิกเบิกของเกม Minecraft นะครับ มันจะแจ้งเตือนเลยว่า item เต็มนะอะไรอย่างนี้ และข้อดีที่สองก็คือช่วยลดความ lag ได้ครับ เพราะว่าเวลากล่องเยอะๆมันจะแบบ entity มันจะเยอะครับ มันจะทำให้เกมเราหน่วงเกมเราอืด lag แล้วก็ lag เซิร์ฟด้วยครับ ที่จริงมันมีผลต่อเซิร์ฟด้วยนะ ส่วนข้อเสียคือสูตร craft ค่อนข้างแพงครับ แล้วก็ถ้าไม่มี Resource Pack แยก เราต้องดูที่ชื่อมันอย่างเดียวเลยครับ ว่าเป็น Drawer หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช้ Resource Pack มันจะเป็นบาเรลธรรมดาครับ อันนี้คือข้อเสียเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยฮะสำหรับวันนี้ก็ bye ครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะมานำเสนอที่ขุด พวก pickaxe นะครับ ผมจะเริ่มจาก pickaxe ก่อน ที่เป็นระบบของเฟิร์มนะ สำหรับวันนี้ก็ bye ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ